วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการประกวดปั้น fade ยีน PIGER WORKS Fade Contest ครั้งที่ สาม ครับซึ่งครั้งนี้พิเศษมาก
ครับผม
ๆ ที่เราจัดไปพร้อมกันกับการแข่งขันประกวด fade ระดับนานาชาติอย่าง Indigo Invitational ครั้งที่ ห้า หรือ วาย ห้า นั่นเองครับ
อ่า วาย ห้า นั่นเองนะครับ
อ่าครับผม
สำหรับกลุ่มนี้นะครับคือกลุ่มที่รวบรวมนะครับคนที่ชื่นชอบยีนจากทั่วทุกมุมโลกเอามาไว้ที่นี่เลย
ผม เรียกว่าเป็นการรวม Denim Head เนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกมาอยู่ในกลุ่มนี้เลย
โดยครั้งนี้นะครับในรายการ วาย ห้า จะจัดไปพร้อมๆกันกับรายการ PIGER WORKS FADE Contest Volume ทรี ครับ
เรียกว่าเป็นวันที่เริ่มต้นการแข่งขันแล้วก็วันสิ้นสุดเนี่ยเป็นวันเดียวกันเลย
ใช่แล้วครับผม
รวมไปถึงกติกาต่างๆ การส่งรูปการสมัครเนี่ยใช้ระบบเดียวกันเลย
เรียกว่าใส่ PIGER WORKS ในครั้งนี้นะครับได้รางวัลถึง สอง เวทีเลยนะครับผม
อ่าครับผมสำหรับบางท่านเนี่ยที่ยังไม่เคยประกวดแข่งขันปั้น
อ่า
fade หรือว่ายังไม่เคยแข่งขันของทางเวทีต่างชาติเนี่ยอาจจะกังวลว่ามันยุ่งยากหรือเปล่าต้องสมัครทางอีเมล
ครับ
ต้องมีการลงทะเบียนทางเว็บเนี่ยไม่ต้องกังวลไปครับเพราะยังไงเรามีทีมงานเนี่ยคอยดูแลช่วยเหลือทุกๆขั้นตอนอยู่แล้วครับผม
เรียกว่าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับรายการประกวดเฟสในครั้งนี้นะครับผม
อ่า ครับผม
มาร่วมกันพา PIGER WORKS ไปสู่ระดับโลกกันครับ
มาร่วมกันพา PIGER WORKS ไปสู่ระดับโลกกันครับ